สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ
วันนี้อยู่กับผมครับ ช่อง Ple Amazing ครับ วันนี้เราจะมาเล่น ใครหัวเราะก่อนโดนโดนโดนตีครับ เนี่ยถ้าหัวเราะก็โดนตีอย่างงี้เฮ้ยใจเย็นดิอย่าพึ่งนี่ ก็ฝากช่องด้วยนะครับ ช่อง Ple Amazing ครับ ทั้งช่อง YouTube และแฟนเพจก็อย่าลืมไปกดติดตามกันนะครับผมนะครับ มา ใครหัวเราะก่อนโดน โอ้ เออมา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  ไหนกัน
ดีนักใช่ไหม
เอาเริ่ม
ตูเป็ด
หนึ่งสองสาม เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้น้ำตาเตะ อ่ะหนึ่งสองสาม
ก็ตายลงมาแล้ว ไปมานานแล้ว
แถม
อืมแถม สี่นาทีแล้ว ของแถม
แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ช่องผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ